เสียเนี่ย
นี่ เอาละครับมื้อนี้ได้ของดีมากครับ เนื้อสดๆพามื้อนี้เปิ้นอย่างนี้พาฝรั่งเพิ่นจะกินซอยจุ
แมนครับผม
สุดๆได้ได้มาสองอย่างครับเนื้อแบบซอยจุกับเผ็ดลาบอันนี้
เสือเสือ
เสือเสือเสือเนาะ
ลาบเสือลาบเสือ
ลาบเสือนี่โอ้เนื้องามแดงดีดีครับเนี่ย
ลาบเสือ
ซอยจุครับนี่ตับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เพราะว่ามันมีหน่อยหมดครับเนี่ย
อืม
พาฝรั่งกินของแปลกครับมื้อนี้ ไอ้ฝรั่งเพิ่นอยากว่าบ่เคยกินซอยจุอ่ะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคยกินจักเทื่อนะครับมื้อนี้เพิ่นสิลองเดี๋ยวเดี๋ยว หันงานนี่เพิ่นตอนแรกเขาไอ้ ถ้วยน้อยเขาอยู่วะอยู่
เสือครับ
เออ หยิบเอาง่ายๆครับแค่เครื่องปรุงกันโอ้ยหน่อยครับ เดี๋ยว
โอ้
ตอนแรกก็ต้องเฮ็ดเครื่องปรุงกันครับนี่
เป็นหยัง
บีแท้ครับ
มีแท้
อืม อันนี้เพีย ที่ผงข้าวคั่วเพิ่นบอกว่ามักกินขมนี่บ่ต้องไอ้
ต้องซัก
บ่ต้องไอ้ใส่บักนาวเพิ่นว่า
เก็บหลังกล้อง
โอเคเพิ่นว่าใส่
เป็นหยังคือบ่ใส่บักนาว
มันสิตัดกันนะเพิ่นว่ามันสิตัดกันคัก
โอ้
มันสิบ่แซ่บ
อ๋อ
เนี่ย ปรุงแบบบ้านๆนี่นะครับนี่
อ๋อ
โอ้ฝรั่งกินขมได้บ่น้อเนาะ เอา บีแท้ บ่ต้องใส่หลาย เพียอืม โอ้ ของแท้เลย ป๊าดเข้มข้นดีครับกินนี่ก็สุดยอด ข้าวคั่วมัน บาด ข้าวคั่ว
อืม
เอาแบบ เร่งรีบครับมื้อนี้ ค่าตัวอัน ไอ้บาฟ้ายเพิ่นแพงครับต้องเฮ็ดแบบเร่งรีบให้เพิ่นได้กินครับเพิ่นหิวข้าวว่าซั่น
<laughs>
แม่นบ่หิววะครับ น้ำเปล่ามีก็ใส่นี่นะครับบ่บอกเด้อครับยี่ห้อหยัง
อืม
แซ่บคือเก่าแหละครับ
แซ่บคือเก่าล่ะ
อืม
อันบ่มีผงอันใส่หลายแซ่บหลายนะบ่ครับ
อัน
อัน
เดี๋ยวครับนี่นี่นี่เดี๋ยว
อ้ายอ้ายบ่มีผงอันจังซั่นนะบ่เอาก็ว่าใส่หลายแซ่บหลายคักเนี่ย
อัน ผม ต้องบังไว้แน่เด้อผมผมต้อง
นี่นี่ เอานี่เปิดจังซี่อ้ายเออนี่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 อ้าย
เฮ็ดจังไดวะเฮ็ดจังไดวะ ไอ้ขอขอบังไว้เด้อแพ็คอันผงนัวครับ พ่อไป
โอ้ใส่หน่อยๆก็พอแล้วบ่มีผมแล้วนี่มึงใส่หลายก็ได้ ผมนี่ไปเบิดแล้วนี่
เอาครับเดี๋ยวว่าโอ้ย
บ่มีแล้วนี่
เนี่ยจานมามา
ใส่หลายก็โอ้ย
ปาดวะ
บ่แห้งล่ะ
หั่นเนื้อใส่ไอ้เนี่ยต้นหอม ต้นหอมงามๆครับนี่ ขนาดยังไปกินน้ำลายแตกเลยน้ำลายแบบ โอ้ ข้าวเหนียวจากบ้านเย้หิวกันเลย นี่ครับ โอ้ถ่ายด้วยเลยนี่ ตอนหั่นนี่ของแท้นี่
เออ
มาดข้าวคั่วมันหอมหอมไหมครับ ข้าวคั่วพี่ผมหอมดี เอ้ยเอา
โอ้ได้การขนาดครับ
ทำนี่พอ นี่ต้องโชว์สักหน่อย เป็นตะกินนี่ครับเฮ็ดทำยังไงเป็นตะกินนี่ เป็นตะกินนี่เด้หอม
อืม
โอ้ กินอมรำครับกินอมรำ เอาไหนกันครับ นี่ได้ปะ
เออ
ยังไงได้ปะ
แมน
เอาแบบลูกเต๋าเนาะลูกเต๋าดีกว่าลูกเต๋าลูกเต๋า
เออลูกเต๋าลูกเต๋าดีกว่าครับเอาเป็นลูกเต๋าดีกว่า
โอ้ยเบิ่งครับนี่เด้งๆเลย สุดๆเป็นตะกินเนาะ
แมน โอ้คักกันนะ
คักคัก โอ้ เออแบบเขาเอิ้นยังไงไอ้ซาชิมิ
ซาซิมิซาซิมิ
ปาดซาชิมิดีครับนี่
มันซาซิมิเนื้อ
นี่เด้งไหมครับเด้งๆเลยนี่ว้าว แซ่บแซ่บเป็นแต่แซ่บ แซ่บไปก้อนนะครับ โอ้ อืมนี่ครับใส่จานมึง
เอ้ย
เป็นกินเนาะ
แมน
เอาลงเสือน้ำครับเสือน้ำ
เอาซอยสักวัน
เสือเสือพร้อมต้อง เขาว่าติดมันมัน คักไข่เด้ ยังขาดปะล่ะเขาว่าไปซื้อเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นงัวหน่อยครับแต่
อืม
ผมขับเป็นงัวหน่อยโอ้ เอาแบบพันติดติดมันจากน้อยนะครับนี่ครับ กินมันพร้อม
อ่า
โอ้
สรุปนี่มันเนื้อเสือเลยเนื้อเนื้องัวนี่ไอ้
คิดว่าเป็นงัวปะเป็นยังเขาคือเสือ
เออ จักแล้วจักเป็นยังไง้เอ้ยว่าเสือ
โอ โห ทำกินยังไงเตาครับ เออนี่ เดี๋ยวแซ่บด้วยแหละเนาะ
โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บเบิ่งแล้ว
เบิ่งเดี๋ยวเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะจับสดบ่สดนี่ สดคักครับโอ้เป็นแต่กินนี่เด้ สดสดแน่นอนครับร้านนี้เพิ่นการันตีเลยครับ
แมนแมน
นะ
คักอีหลี
ขี่ล่องล่องนี่กันเด้อ เดี๋ยวเราล่องปะ
โอ้
โอ
เนื้องามขนาดครับ
้ เนื้อสุดยอดครับนี่ เบิ่งไอ้บาวเพิ่นรีวิวกันผมกับขี่ขอซิมกันเด้อผมหิวละ
อ่า เอาลองเบิ่งครับเอ้ยเป็นยังไง
อื ม
เป็นยังไงไอ้ แซ่บป่ะ
เอ้ยแซ่บเด้อ
ครับ
เอาแซ่บดี ลองมึง
อือหือ
แซ่บดี เบิ่งมันมันเป็นแบบนุ่มไหมสมกับ สมกับราคาพอไหม
แม่นดีๆบ่
เออดีนี่
จักบาทละไอ้
เบิ่งนั่นเสือนี่เสือเบิ่ง
ได้มาจักบาทมื้อนี้เฮา
เมื่อนี่บ่สามร้อยเก้าสิบบาทครับเบิ่งเบิ่ง
อืม โอ้ยบ่แพงครับบ่แพงได้หลายบัดนี้
นี่ครับนี่นี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อื ม สมราคา
คักขนาด
คักอีกครับ เอ้า
โอ้ยมันต้องมี
มันต้องมีนี่ความครับดับข้าวลืม
แม่นมันต้องมี
น้ำชาครับน้ำชา
แนวดับข้าวครับ
ยังอยู่เยอะ
น้ำเก๊กฮวย อ้ายสบายตับโอเค
โอ้เอาอีกจะข้ามกัน
เอ้ย
โอ้ยนี่แม่ครับนี่ สุดๆเลย สุดยอด
แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ
อืม้
คักคักคัก
ไก่ผัดมันนี่
โอ้ย
ของแท้
โอ้สุดยอดครับ
อืม เยี่ยม ได้ครับแซ่บพี่
แซ่บอีหลี
เอา
เอาจูบ่นี่ เอาจูบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ฮะ
เดี๋ยวผมเอาหมอกันนะครับแป๊บนึงครับ